ทุกคนค่ะ ทุกคนต้องรู้เรื่องนี้นะคะหวยว่าจะเก็บไว้แต่ไม่ได้ค่ะ อยากบอกพวกเราทุกคน ในวันนี้นะคะ ช่วงเวลานี้กำลังเข้าสู่ New Earth แล้วนะคะ หลังจากวันที่ 21 มีนาคมนะก็วันนี้ 22 23 นะคะ เข้าสู่ New Earth แล้วก็ 24 เป็นเวลาที่สำคัญอีกหนึ่งครั้งนะ เกี่ยวกับพลังงานของ Cosmic Energy มันส่งผลมาสู่โลกมนุษย์นี้ มันเกี่ยวกับการหมุนองศาของดาวเสาร์นะคะ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของพลังงานส่งต่อ แล้วก็ส่งต่อมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงปลายเดือนมีนาคม เป็นช่วงเวลาของเปลี่ยนถ่ายพลังงาน ซีซั่นหรือฤดูกาล โดยเฉพาะนะคะกำลังก้าวเข้าสู่ สปริงนะคะ สปริงคือใบไม้ผลินะคะ ซึ่งเพิ่งจบฤดูหนาวไป คือนี่คือซีซั่นส่วนใหญ่ละกันเนอะของโลกมนุษย์นี้ เพิ่งจบฤดูหนาวกำลังก้าวเข้าสู่ใบไม้ผลิ แปลว่าช่วงเวลานี้จนถึงต่อเนื่องยาวๆเลยค่ะ จนถึงเนี่ยเดี๋ยวจะมีสุริยปราคาอีก ก็จะต่อเนื่องยันสิ้นเดือนมีนาคมเลยดังนั้นช่วงเวลานี้ถ้าใคร ป่วย ถ้าใคร รู้สึกปวดหัว รู้สึกปวดท้อง รู้สึกคลื่นไส้อาเจียน รู้สึกไอ้ physical body หรือร่างกายมัน ปั่นป่วนนะคะ อึบอีกหน่อยเนอะ อึบอีกหน่อย ทนอีกหน่อย เพราะว่ามันกำลังจะก้าวข้ามพลังงานไปสู่ซีซั่นใหม่ แล้ว ปี 2000 ไม่ใช่สิ 2025 นี้เป็นปี โดยเฉพาะเดือนมีนาคมนะคะ เขาทำนายว่าพลังงานของโลกก้าวเข้าสู่ New Earth นะ New Earth คือโลกใหม่นะคะ พลังงานจะกลับมาผู้คนตื่นรู้มากขึ้น พลังงานจะเริ่มกลับมาสมดุลเกิดการ balance มากๆ ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่พวกเราเยียวยาตัวเองแล้วก็ตื่นรู้นะที่รักมาช่วยโลกใบนี้ร่วมกัน ก็เยียวยาตัวเองก่อน เวลานี้ Ascension คือเนี่ยร่างกายมันจะแบบตัวไหวเองเนี่ย วันนี้ตาก็แทบลืมไม่ขึ้นนะ ปวดหัวแล้วก็เพลียมากๆนะคะ จงนอน พักผ่อน ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ไป grounding ทำสมาธิอยู่กับตัวเอง สงบภายในนะ แล้วก็ ถ้าใครเชื่อเรื่องอาหารนะ เชื่อเรื่องอาหาร เอาอาหารที่ออร์แกนิก อาหารดีๆ ที่มีพลังชีวิตที่มีพลังงานนะคะ เข้าสู่ร่างกาย แต่ถ้าลองทำดูไม่รู้ว่าคนเชื่อเรื่องนี้ไหมทุกคนรู้จักสัทธกุลูไหม แนะนำนะ ทำ fasting ดี อดอาหารดีนะคะ แบบถ่ายของเสียเก่าออกนะคะ เซลล์จะได้สร้างเซลล์ใหม่นะคะ สร้างเซลล์ใหม่ white blood cell เม็ดเลือดขาวมันจะไปกินเซลล์ที่มันไม่แข็งแรงนะคะ เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่ สามารถทำได้ อันนี้คือกระบวนการทั้งหมดในจิตวิญญาณ ถ้าอยากลองฝึกดูนะคะ ลองฝึกกันดู ก็วันนี้ไหวก็อดอาหารทำ fasting 24 ชั่วโมง กินแต่น้ำอย่างเดียวนะคะ เพื่อ เร่งกระบวนการเพื่อ test เหมือนกันค่ะไว้ก็ test ดู แต่บอกเลยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เมื่อก้าวเข้าสู่ New Earth นะคะ season ของฤดูใบไม้ผลินี้ อะไรเก่าๆ อะไรที่ไม่คู่ควร อะไรที่มัน เหนี่ยวรั้งฉุดรั้งจิตวิญญาณที่ใน season เก่านะคะ ก็จะถูกผลักออกไป ถูก release ออกไป และอะไรใหม่ๆนะคะ อะไรที่คู่ควร ยิ่งเราตื่นรู้ด้วยนะคะ จงน้อมรับกับ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาสถานการณ์ใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆค่ะ เพื่อสร้างนิสัยใหม่ๆ กลายเป็น identity ตัวตนคนใหม่นะคะ ฝึกสติ จับตามดูตามรู้ตัวเองให้ทันตั้งแต่ความคิดอารมณ์ความรู้สึก กลับมานิ่งเงียบกลับมาอยู่กับตัวเอง ไป grounding ไปทำสมาธิไปอยู่กับธรรมชาติกอดต้นไม้ เดินบนสนามหญ้า ดื่มน้ำเยอะๆ เลือกอาหารที่กินนะคะ พวกอาหารแช่แข็งอะไรแบบนี้นะคะ มีพลังงานชีวิตสูงมากๆ แล้วก็ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ กายใจจิตวิญญาณของคุณสามประสานจะแข็งแรงมากๆค่ะ เพื่อต้อนรับโลกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะใครน้อมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกนี้เลยนะ กดคำว่าน้อมรับเข้ามานะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ